สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Black Desert นะคะ กับแพทอัปเดตแล้วก็กิจกรรมนะคะ ประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทุกช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ ID Password ด้วย เพียงแค่ส่งลิงก์ URL ไปเท่านั้นเอง สามารถสอบถามทางร้านได้เลยนะคะ หากใครงงหรือจะดูคลิปที่แม่บ้านเคยสอนไว้ก็ได้นะคะ สำหรับเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ถ้ายังไงก็รบกวนสอบถามทางร้านก่อนด้วยนะคะ ว่าราคาตอนนั้นจะเป็นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีก็จะมีราคาที่ขึ้นขึ้นลงๆบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ช่วงไป แล้วก็ร้านนี้นะคะ ยินดีตอบคำถามสำหรับทุกคนเลยแม่บ้านจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ให้ในใต้คลิปเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook แล้วก็ LINE แอดเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ขออนุญาตฝากร้าน Super Special Shop ไว้ด้วยนะคะ ทุกคน ราคาเนื้อหาหลักสำรวจวันนี้นะคะ ก็คือสารดำนะคะ ระดับแบะ90สำหรับทหารไม้ไผ่เนาะก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ระดับ 8 พลังโจมตีก็เริ่มต้นที่ 360 นะคะ ระดับ 9 370 แล้วก็ระดับ 10 380 เด้อ มันเป็นบอสสารดำแบบเดี่ยวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเจ้าตัวซันกุล กุมิโฮ แล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งอะลืมแหละ <laughs> หมูทองคำถ้าจำไม่ผิดจะเป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปปรับเปลี่ยนการเคลื่อนไหวให้กระชับมากขึ้นนะคะ เมื่อดำเนินการแปรรูปผลิตเนาะให้เหลือ 11 วินาที โอ้เพิ่มไม่สามารถอัญเชิญผู้ช่วยส่วนตัวด้วยคีย์ลัด <laughs> อันนี้สำหรับคนที่ชอบเล่นกับเมดนะคะ หรือว่าผู้ช่วยส่วนตัวนั่นเองเนาะ ก็อะไรเนี่ย ปรับเปลี่ยนให้มีเวลารอปุ๊บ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  อ่ะฮะ โอเค ต่อไปลบอาหารสัตว์เลี้ยงต่อไปนี้ ซึ่งเคยให้ผลดีต่อการ พัฒนาเลเวลสัตว์เลี้ยงในอดีตนะคะ ก็คืออาหารสัตว์สมดุล อุดมด้วยส่วนปาร์ตี้ตึ๊ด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  อ๋อ โอเค ปรับเปลี่ยนของรางวัลที่ได้รับจากในกล่องเสียงคำรามของบานนะคะ ต่อไปแล้วก็ปรับปรุงคำอธิบายหินคอน วันนี้มันจะน้อยๆหน่อยนะแพทแต่กิจกรรมห้ามพลาดบอกไว้ก่อน ต่อไปกวาดล้างบอสเอเดเนียนะคะ ก็มีงานปรับเปลี่ยนนะคะ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลย ขอแบบสรุปย่อแล้วกันเนาะ ก็คือมีการปรับเปลี่ยนลูกแก้วเก็บเลือดนะคะ ให้จากเป็นสีเขียวเป็นสีดำแดงนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็บอสจอดีนะคะ ก็คือเลือดลดลง พลังป้องกันลดลง เลือดของเจ้าตัวปีกสีดำลดลง ก็คือ nerf ลงนั่นแหละแล้วก็บอสเอนซิลานะคะ ก็ทำการ nerf ลงนะคะ เลือดน้อยลง อะไรน้อยลงประมาณนี้ มี2ตัวนะคะสำหรับบอสเอดาเนีย ต่อไปบอสช่องว่างแห่งความมืดวันนี้นะคะมีการปรับเปลี่ยนให้มาเกิดใกล้กันมากขึ้นแล้วก็ตำแหน่งต้องบอกว่าตำแหน่งก็คือเกิดตายตัวไม่มีสุ่มแล้วนะคะเผื่อใครไม่รู้บอสช่องว่างแห่งความมืดบางตัวบางทีมันจะมีสุ่มจุดเกิดอยู่ประมาณ 2-3 ทีเนาะตอนนี้ก็คือโอเคเกิดที่เดียวแบบไม่ต้องสุ่มแล้วประมาณนี้นะคะอยากให้ปรับเพิ่มอีกหน่อยเพิ่มบีได้เปล่า <laughs> โอเคต่อไปสงครามฐานและครอบครองนะคะเอาง่ายๆก็คือมีการรีจำนวนการลงรีระดับการดำเนินการอะไรอย่างเงี้ยจากระดับ4เป็นระดับ3ระดับ4เป็นระดับ5เป็นอะไรอย่างเงี้ยมีการปรับเปลี่ยนจำนวนคนนะคะก็คือเรียกว่าหมุนวนไปเรื่อยๆนะคะประมาณนี้วันนี้ก็มีการปรับตรงส่วนนั้นแล้วเนาะต่อไป UI จากการหินขึ้นรูปนะคะUI การจัดการหินขึ้นรูป อ๋อเพิ่มไอคอนเข้ามาในช่องกระเป๋านะคะก่อนหน้านี้จะต้องกดคลิกขวาบ้างกดEXC ไปตัวละครบ้างตอนนี้เพิ่ม UI เข้ามาใหม่อีกแล้วมีการปรับเปลี่ยนเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวโอเคค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่ะโอเคสำหรับแพทอัปเดตมีประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกิจกรรมกันนะคะว่ามีอะไรให้เรากันบ้าง รางวัลเชื่อมต่อพิเศษรับเดือนแห่งชาคาทูนะคะอันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริง <laughs> ถึง10ธันวาคมก็คือในเพอร์บิทรู้ทันนะแต่เอาเป็นว่าดีนะคะแจกมาเหอะ ง่ายๆเลยออนไลน์ให้ครบ21วันนะคะรับหินคอนไปเลยจุกๆ 4,500 ก้อนนะคะก็จะแบ่งเป็นมีวันละ300ก้อนนะช่วง7วันแรกเนี่ยเห็นปะก็จะเป็นกล่องจากหลังของชาคาทูหินคอน300ก้อน ประมาณ5วันนะคะนี่ก็เอาง่ายๆออนให้ครบ21วันแล้วกันนะคะทุกคน ซึ่งของอย่างอื่นนอกเหนือจากหินคอนนะคะก็จะมีค้อนแจกด้วยค้อนเจ ค้อนเอาไว้ตีชุด บอกว่าเอาไว้ตีชุดเดกอนหรือว่าเอาไว้ตีอาวุธราชันนะคะอันนี้ต้องเลือกเนาะแล้วก็มีก้อนต้นกำเนิดแห่งความมืดเอาไว้เพิ่มเฟลนะคะจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งดีมากแล้วก็กล่องสมบัติเจิดจรัสของชาคาทู โอ้ จะสุ่มได้ของข้างในนะว่าจะมีหินคอนให้อีกประมาณโอ้ขั้นต่ำคือ10,000ก้อนโอ้โหอยากได้แสนก้อนมันจะได้ปะวะโคตร อันนี้อะไรครับเนี่ยแล้วก็มีเพชรอรุโนไทยกับกล่องทองแท่งของชาคาทูไม่เอากล่องทองแท่งได้ไหมเอาออกไป <laughs> หินคอนในไอ้กล่องนี้คือเวอร์วังอลังการมากแต่คำถามคือเราจะได้หรือเปล่า เพชรอรุโนไทยเขาบอกว่าเป็นไอเทมที่ขายได้ราคา 10,000M นะคะโอ้ my god ดีทุกอย่างเลยนะยกเว้นอีกล่องทองแท่งชาคาทู <laughs> แล้วของสวดมนต์กันนะทุกคนเปิดแล้วไม่เอา กล่องต้องแต้ง กล่องทองแท่งอ่ะมันก็เป็นทองแท่งก็ต้องไปสุ่มเอาว่าจะได้ตังค์เท่าไหร่นะคะถ้าเกิดไอ้นี่อัตรากี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแต่ละอันแต่ละอย่าง โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการล็อกอิน21วันเด้อต่อไป นี่อันนี้ก็เด็ดพูดเลยอ่ะเดือนกิจกรรมเดือนแห่งชาคาทูตามหาเหรียญทองที่หายไปนะคะก็คือ เราจะต้องไปฟาร์มหรือว่ารวบรวมหรือตกปลานะคะเพื่อเอาเหรียญทองลวดลายปริศนา ถ้าถามว่าทำไมแม่บ้านถึงแนะนำว่ากิจกรรมนี้มันดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนคือออนไลน์ทุกวันนะคะวันละ120นาทีจะได้รับเหรียญทั้งหมด20เหรียญซึ่งเขาอันนี้ GM เขียนไว้บอกว่าถ้าเกิดเราออนครบทุกวันนะคะจะสามารถรับเหรียญได้สูงสุด540เหรียญนะคะอันนี้จากออนไลน์อย่างเดียวเนาะก็คือกิจกรรมถึง3ธันวาคมทีนี้ถ้าเราอยากได้เพิ่มเนี่ยซึ่งยังไงก็ต้องหาเพิ่มอยู่แล้วแหละมันไม่น่าพอเราก็ต้องอย่างที่บอกคือไปตีมอนรวบรวมหรือว่าตกปลานะคะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีนึงว่าเหรียญมันจะ drop ยากหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วอ่ะก็เอาตรงก็คือมีความดราม่านิดนึงตรงที่เหรียญมัน drop ยากมากๆเพราะว่าของมันดีนะคะอันนี้มาเดี๋ยวพามาดูว่าของมันดียังไงนะคะเดี๋ยวขอพาไปดูในเกมนะจะได้เห็นภาพง่ายๆอ่ะจุดแลกเหรียญนะคะเผื่อใครไม่รู้มันจะอยู่มุมขวาบนรวมทรัพย์สินตรงนี้นะคะนี่อ่ะแล้วก็ที่จะพาไปดูในเกมเพราะว่ามันจะเห็นภาพง่ายกว่านะคะ เหรียญทองลวดลายปริศนานะกิจกรรมเมื่อกี้เลยก็คือนี่นะคะคือเห็นไหมว่าทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการตีบวกทั้งหมดเลยซึ่งยังไงทุกคนก็ต้องใช้อยู่แล้วเนาะถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือเป็นกล่องชุดแฟร์นะคะมีให้แลก2ชุดนะคะแล้วก็มีกล่องพรทองคำของอากิตเอาไปฟาร์มกันแล้วก็มีเฟล250เฟลมีตั้งแต่120 200 150แล้วก็250เลยนะคะถือว่าเยอะมากแล้วก็มีแจกกล่องเอาไปเอาเวงหมาด้วยถ้าเผื่อใครจะไปเอาเวงหมา10อะเนาะ แล้วก็มีกล่องเลือกสีรูปวาดทิวทัศน์นะคะแล้วก็มีน้ำหอมทะเลลึกทีนี้นอกเหนือจากอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกกล่องอานโชติช่วงของชาคาทูกล่องแห่งความฝันชาคาทูก็เอาง่ายก็ไปสุ่มแบบสุ่มลุ้นหินคอนอะไรแบบเนี้ยประมาณนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นกล่องสุ่มลุ้นหินคอนทั้งหมดเลยหรือว่าลุ้นของอย่างอื่นนะคะซึ่งมันก็ดีก็คือแนะนำนะคะแล้วถ้าใครแลกหมดนี่แล้วอ่ะแล้วก็มาแลกหินคอนได้อีกเนาะ1เหรียญต่อ1อันนะคะเป็นประมาณนี้จริงๆควรแลกทุกอย่างอ่ะ <laughs> ยกเว้นของม้าถ้าเกิดใครมีม้า10ครบแล้ว3ตัวมีม้าคอกนันโลแล้วอันเนี้ยของม้าให้ข้ามไปได้เลยนะคะแต่อย่างอื่นอ่ะควรแลกเก็บไว้ แล้วก็มีกล่องเลือกสีทิวทัศน์เนี่ยถ้าใครไม่ได้เอาพวกไอเทมสมบัติอันนี้ก็ข้ามได้นะคะแต่ที่เหลืออย่างอื่นควรแลกนะคะเพราะว่ามันนั่นแหละ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้ฉะนั้นไม่ควรพลาดนะทุกคน ต่อไปนี่เป็น GM Note นะคะอันนี้เอาง่ายๆก็คือ GM เนี่ยเขาจะมีการแบบว่า แต่งตัวตัวละครนะคะตามที่เขาเลือกมาแต่ละอาทิตย์แล้วเขาจะเอามาขายให้เรานะคะในราคา400บาทเนาะเมื่อกี้ไปส่งในราคาเพิ่มมาแหละซึ่งสัปดาห์นี้ก็จะมีมูซามิฮวาวูซาโดซานะคะซึ่งเขาก็จะเอามาเรื่อยๆเนาะแล้วก็เหมือนกับมาเอามาขายเรานั่นเองนะคะถ้าใครถูกใจอะไรก็ซื้อนะจ๊ะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเช็คอีกรอบหนึ่งแป๊บ ใช่กิจกรรมวันนี้มีแค่นี้มี2อันแต่ว่าเป็นเน้นหนักเป็นเรื่องการแจกหินคอนนะคะบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรพลาดนะคะ ได้เวลากลับไปฟาร์มแล้วสินะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะถ้าใครไปตกปลาอะไรยังไงแล้วมันได้ผลยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย